หน้ากากบายสี ถอดหน้ากากครับ
เอิญเอิญขวัญ เอิญขวัญ เอิญขวัญร้อยเปอร์เซ็นต์
ในทุกๆช่องทางการรับชมตอนนี้สามารถทายกันได้ รวมไปถึงคณะกรรมการทุกๆท่านด้วยนะครับทายว่าใคร
ผิวขาว
รองแชมป์ในโปรเจกต์ The Mask ลูกไทยจะเป็นใคร
เอิญขวัญ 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 จำไทยทอยได้
เห็นหางเปียแล้ว
ใช่จำหางเปียได้
ใช่หรือเปล่า
จำหางเปียได้ ผิวขาว
เอิญขวัญ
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 เนี่ยพี่จำไทยทอยได้ ใช่ไหม
ได้เวลาแล้วครับหน้ากากบายสีถอดหน้ากากครับ
เอิญขวัญ
ขอเสียงปรบมือกับคุณ เอิญขวัญวรัญญา
เย้ ถูกด้วย เย้ เก่งมาก
ขอเสียงปรบมือดังหนึ่งครั้งครับให้กับเอิญขวัญครับ
เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
เก็บความรู้สึกให้เต็มที่ครับตอนนี้เป็นเวลาของคุณและคนไทยทั้งประเทศได้รับรู้จากเสียงของบายสีและตอนนี้ได้เห็นใบหน้าของคุณละ อยากจะพูดอะไรก่อนไหมครับเชิญครับ
ค่ะ บอกตัวเองว่าฉันจะไม่ร้องไห้เด็ดขาด ค่ะก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะกันนะคะเอิ้นขวัญวรัญญานะคะก็ รู้สึกภูมิใจมากๆดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสได้มารายการ The Mask Singer นะคะซึ่งเป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งของหนูเลยนะคะคือเวทีนี้คือเป็นเวทีสำหรับ นักร้องจริงๆนะคะได้มาสร้างสรรค์ผลงานให้กับแฟนเพลงได้รับฟังกันแล้วก็อยู่ภายใต้หน้ากากหลายคนก็เดาไปหลายๆหลายๆคนว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้ต่อให้ยังไงก็ตามแต่ได้มายืนบนเวทีแห่งนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากๆค่ะ
มาจนถึงรอบชิงแชมป์ครับจะได้แชมป์อยู่แล้วถามจริงๆคุณไม่เสียใจเหรอ
ไม่เลยค่ะไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมาถึงรอบชิงด้วยซ้ำด้วยความที่เราเป็นนักร้องลูกทุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าหลายๆซีซั่นที่ผ่านมา พี่ๆทุกคนมีความสามารถเป็นนักร้องระดับต้นๆของประเทศทั้งนั้นเลยแล้วเรามีความรู้สึกว่า เราเป็นคนร้องเพลงเศร้าลูกทุ่งเบาๆสบายๆแล้ววันหนึ่งเราต้องมาแข่งขันบนบนเวทีนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สุดๆแล้วจริงๆค่ะ
แปลว่าทุกๆรอบคือโบนัสในการได้ทำผลงานให้คนได้ฟังกัน
ใช่ค่ะ
ในฐานะหน้ากากบายสี เหตุอันใดทำไมถึงเป็นบายสีครับ
คือบายสีเนี่ยพานบายสีเนี่ยคือเป็นพานที่ใช้ประกอบพิธีมงคลต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่เกิดมาเลยผูกข้อไม้ข้อมืองานแต่งงานบวชก็คือพานบายสีทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเรารู้สึกว่าการที่จะทำพานบายสีหนึ่งชิ้นมันเป็นอะไรที่ยากมากๆต้องมีความละเอียดต้องมีเย็บปักถักร้อยอะไรต่างๆนานาเป็นความละเอียดละออที่สวยงามมากๆกว่าจะเสร็จก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเช่นเดียวกันกับการทำเพลงของศิลปินค่ะมันไม่ใช่แค่มีแค่พานหรือว่ามีแค่นักร้องอย่างเดียวแล้วจะออกมาเป็นบายสีที่สวยงามแล้วก็มีคุณค่าได้ต้องมีครูเพลงอาจารย์แต่งเพลงรวมถึงอาจารย์นักดนตรีทีมงานทุกๆคนที่ช่วยกันนะคะแล้วก็บวกกับเราใช้เสียงของเราเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าออกมาเป็นหนึ่งบทเพลงที่เราตั้งใจทำประณีตทำออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังแบบแบบเต็มความสามารถจริงๆค่ะ
สุดยอด สุดยอดมาก
ทุกๆบทเพลงครับในทุกๆรอบทำให้คณะกรรมการรวมไปถึงคนดูทั้งประเทศได้ประทับใจตลอดเลยครูอ้วนครับฟังเสียงของบายสีเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากอยู่แล้วนะคะสำหรับน้องเอิ้นขวัญแล้วก็มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ด้วย ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพอเราฟังแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมองไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นว่าในเพลงไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แต่เราพยายามจะคิดต่างออกไปนะ ก็เลยคิดว่าจะเป็นนักร้องคนนั้นคนนี้ แต่ยังไงเอกลักษณ์ของน้องเอิ้นขวัญเนี่ยก็เด่นออกมามากๆ แล้วก็อยากจะขอปรับปลื้มในคำที่น้องเอิ้นขวัญได้พูดมาเมื่อสักครู่เนี้ยมันเป็นคำที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และอยากจะขอเสริมเข้าไปด้วยกันละกันว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันจะเป็นสิ่งที่สวยงามในชีวิตก็คือความทรงจำและเราคว้าโอกาสให้สร้างประสบการณ์กับชีวิตเอาไว้ในทุกๆงานเนี่ยร่วนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่วันหนึ่งขึ้นมา เมื่อเรานำย้อนมองกลับไปเนี่ยมันจะเป็นกำลังและรอยยิ้มให้กับหัวใจเรามากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าการที่เรายืนอยู่ในเวทีนี้เนี่ยมันจะเป็นความทรงจำที่ไม่รู้ลืมในชีวิตของเราเลย และเชื่อได้ว่าทุกๆคนที่ได้รับชมการแสดงของน้องมาตลอดในทุกๆเพลงก็จะไม่มีวันลืมน้องด้วยเหมือนกัน เพราะน้องเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ขอบคุณครับครูอ้วนครับฟังแล้วก็ชื่นใจเนาะไม่ร้องไห้ไงไหนว่าไม่ร้องไห้ไงน้ำตาจะไหลทำไมทำไมจะร้องทำไม
ขอบคุณค่ะ คือแบบบางครั้งคนฟังเพลงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเขาจะแบบว่าเอ้ยเพลงนี้เหรออะไรเงี้ยแล้วมันจะตามมาด้วยคำว่าใครร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะไม่เคยเห็นเห็นเราแบบแบบปกติเขาจะนักร้องคนนี้ร้องเพลงอะไรแต่เขาจะมีของเราจะได้ยินมาบ่อยๆว่าเพลงนี้ใครร้องเสียงแบบ
อืม คือชอบเพลงแหละ
ใช
แต่ทำไม
่
ไม่รู้จักฉัน
ใช่ค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากแบบให้ทุกคนได้แบบอ่ะในเมื่อไม่รู้ว่าเราเป็นใครพอเราอยู่ภายใต้หน้ากากเราก็เลยเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าทุกคนก็ให้กำลังใจทุกๆคะแนนโหวตเลยนะคะที่ให้มาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้ว่าเอิ้นขวัญอยู่ใน <laughs> ในนี้หรือยังไงก็ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็สุดท้ายจะบอกว่า ความฝันของหนูก็คือการได้เป็นศิลปินนะคะ เป็นศิลปินนักร้อง แล้วก็อีกหนึ่งความฝันของหนูก็คือได้มาเวที The Mask Singer ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนฟังนะเราเห็นความตั้งใจของนักร้องของศิลปินที่เขาพยายามจะถ่ายทอดผ่านบทเพลงอ่ะผมว่าคนจำเพลงได้อ่ะมันดีใจเป็นหนึ่งระดับ แต่เราจะดีใจมากถ้าคนจำเพลงได้ และจำว่าฉันเป็นคนร้องนั่นเสียงของฉันเอง แม่ตั๊กครับเชิญครับ
ก็เชียร์หน้ากากบายสีพิมพ์ เอ หนึ่ง นะคะ
อ่า
ไม่ต้องไม่มี
มันผ่านแล้ว
แล้ว
เขาได้แชมป์ไปแล้วไงโอ้กระชากทำไมอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เออ
คือ เอิญจ๋า พี่ใจจะบอกหนูว่าพี่ก็เป็นนักร้องคนหนึ่งที่ติดตามผลงานของเอิญนะ แต่ว่าพี่อยากจะบอกเอิญเลยว่านักร้องที่มีความสามารถอย่างเอิญน่ะ ทำกันไม่ได้แทบทุกคนนะลูกวันนี้เอิญยิ่งทำให้พี่ตั๊กเนี่ยตะลึงแล้วก็แบบแบบตกใจในความสามารถของลูกยิ่งขึ้นไปอีกเลยอ่ะคือนักร้องคนนี้เอิญขวัญที่เราฟังผลงานติดตามผลงานเขามาตลอดอ่ะ เขาเป็นคนที่นักร้องที่เก่งคนหนึ่งของเมืองไทยแล้วแต่วันนี้เอิญยิ่งทำให้พี่ตั๊กตกตะลึงในความสามารถของลูกยิ่งขึ้นไปอีกเลยนะ วันนี้นะเพลงสุดท้ายในรอบชิงนะพี่ตั๊กไม่เคยประทับใจอะไรมากเท่านี้เลยพี่ถึงขนาดไปคุยกันเลยนะลูกว่าวันนี้เพลงในรอบชิงอ่ะ ใน part ที่เป็นเสียงสูงอ่ะไม่เคยมีใครทำให้พี่ตั๊กหรือพวกเราประทับใจได้เท่านี้เลยนะลูกและน้อยคนที่จะทำได้ขนาดนี้ อยากให้เอิญภูมิใจในตัวเองนะลูกว่าพวกเราคือหนึ่งหนึ่งในแฟนคลับที่ติดตามผลงานของเอิญ หลายๆเพลงของของเอิญที่พี่ตั๊กชอบวันนี้ถ้าเป็นไปได้นะลูกพี่ตั๊กอยากจะ request มากๆเลย สั่งน้ำตาไม่ได้เป็นเพลงที่พี่ตั๊กชอบมาก ที่เป็นแฟนคลับของลูกนะ
ตอนนี้สั่งตอนนี้สั่งไม่ได้จริงๆค่ะ
ตอนนี้มัน automatic
ใช่สั่งไม่ได้แล้วเพราะมันไหลพากๆมันคือน้ำตาแห่งความปิติแห่งความภูมิใจพวกเราภูมิใจในตัวลูกที่สุดเลยนะเอิญนะ
ไหลอัตโนมัติ
ขอบคุณค่ะ
คนเก่งของพี่ครับ
ขอบคุณครับแม่ครับ อีกสักท่านเนาะถ้าอยากรู้ว่าคุณเก่งหรือไม่เก่ง เราอาจจะบอกตัวเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นบอก
ใช่
พี่หนึ่งครับ
น้องเอิญครับ พี่พูดเสมอกับคนที่อยากจะเป็นศิลปิน คนที่กำลังจะเป็นศิลปิน และคนที่เป็นศิลปินแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา กว่าเขาจะมีวันนี้ได้ นั่นคือโอกาส พี่ว่านี่คือโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตของความเป็นศิลปินของหนู เชื่อว่าแต่ละเพลงที่หนูร้องมาในรายการเนี้ย หนูไม่เคยร้องที่ไหนใน ข้างนอกเลย และนี่คือโอกาสสำคัญลูก ที่หนูทำให้คนทั้งประเทศ หรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ได้เห็นความสวยงามของดนตรีไทย ความสวยงามของชุดที่หนูใส่อยู่ ความสามารถของนักร้องไทย ไม่ว่าเขาจะรู้จักหนูหรือไม่รู้จักหนู แต่วันนี้หนูแสดงให้เขาทุกคนทั้งประเทศได้เห็นแล้ว เขารู้จักหนูแน่นอนว่าเฮ้ยหนูร้องได้ขนาดนี้เลยเหรอ ความงดงามของดนตรีไทยของเพลงไทยมันงดงามขนาดนี้เลยเหรอ หนูได้แสดงให้เขาเห็นแล้ว อันนี้มันคือความสามารถเกิน เกินความความสามารถที่หนูเคยมีอยู่ และนี่คือโอกาสสำคัญในชีวิตของหนู อยากให้หนูจำไว้ตลอดชีวิตว่า หนูไม่ได้แพ้ใคร หนูมีความสามารถเทียบเท่าศิลปินระดับโลกระดับประเทศนะครับ เก็บตรงนี้เอาไว้ เก็บความทรงจำอันนี้ไว้ อันนี้คือโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ทำงานร่วมกันครั้งแรกในชีวิต ขอให้โชคโชคดีลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หนึ่ง ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับ โอเคแล้วเนาะผมว่ามันคือความภูมิใจเนาะกับฝันที่เขารู้สึกว่าเขาได้ทำสำเร็จแล้วในการมายืนบนเวทีนี้ เชิญเลยครับ
ขออภัยฝ่ายคอสตูมที่ทำซิปแตกสองรอบนะคะ
<laughs> ไม่ต้องพูด
อ๋อเหรอ
พูดทำไม เออไอ้ซิปเขาไม่ดี เอออะไรประมาณนี้
ไม่หนูนี่แหละ
อ่ะกินเยอะไปนิดหน่อย
เครียดไงอ่ะใช่ไหมล่ะคะ
มันกดดันไง
อ๋อมันเครียดอะพอติดรอบเข้าไปเรื่อยๆมันก็ต้องคิดต่ออะแล้วมันก็พอเครียดมากๆผู้หญิงสวยๆอย่างเราต้องทานสิคะใช่ไหม
ถูกต้อง อืมเหมือนเข้าข้าง หลังจากนี้ต้องติดตามผลงานของเขาด้วยนะ
นะ นู่นข้างหลังข้างหลังอยากพูดอะไรคะ
อะไรฮะ มีอะไรจะพูดไหมฮะ
อ๋อกำลังจะบอกว่าซิปแตกไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ ผมนี่แตกใส่สามรอบแล้วครับ
พวกคุณสองคนไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้ว เชิญฝากผลงานครับ คุณเอิญขวัญครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณรายการ The Mask Singer มาก ๆ ขอบคุณพี่ ๆ ทีมงานทุก ๆ คนเลยที่ทุกโชว์ ทุกเพลง ทุกรอบมาก ๆเลยช่วยกันแบบว่า
ครับ
โอ้โห ที่สุดแล้วในชีวิตหนูนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ มีอัลบั้มพิเศษนะคะยี่สิบห้า
อืม
ปี Grammy Gold นะคะ ก็จะมีพี่ ๆ ศิลปินหลายคนเลยมาร่วมร้องในอัลบั้มพิเศษนี้นะคะแล้วก็ฝากซิงเกิลเดี่ยวนะคะ
ครับ
อีกสักไม่น่าจะเกิน สอง เดือนนี้นะคะ น่าจะได้ฟังกันเร็ว ๆ นี้กะ ฝากเป็นกำลังใจให้เอิญขวัญน้ำแน่ด้วยค่ะ
อาปรบมือ